หรือจริงๆ TRAP เนี่ย อาจจะไม่ได้หมายถึงพระเอกก็ได้นะ TRAP ที่ว่าในเรื่องเนี่ยอาจจะหมายถึงคนดูที่แบบไปนั่งปุ๊บแล้วเอ้านี่กูติดกับพี่เอ็มไนท์นี่กูติดกับพี่เอ็มไนท์มาดูลูกสาวร้องเพลง TRAP นะฮะคือภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับ M. Night นะครับโอ้โหดูตัวอย่างครั้งแรกผมแบบโอ้น่าสนใจมากๆมันเป็นเรื่องของฆาตกรคนหนึ่งนะเว้ยที่เหมือนกับว่าไปดูคอนเสิร์ตกับลูกเป็นฆาตกรโรคจิตชื่อ The Butcher นะไปดูคอนเสิร์ตกับลูกแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมตำรวจมันเยอะวะมันสืบไปสืบมาแล้วก็รู้ว่าอ๋อไอคอนเสิร์ตเนี่ยมันถูกจัดขึ้นมาเพื่อจับมันนี่แหละเพื่อล้อมปราบมันนี่แหละว่าเหมือนตำรวจรู้ว่ามันจะมาที่นี่เขาก็เลยพยายามจะล้อมปราบมันให้ได้นี่คือเหมือนกับว่าเป็นหัวใจเป็นสิ่งที่แบบหน้าหนังพยายามจะบอกเรามาว่าเฮ้ยหนังทั้งเรื่องมันคือการต่อสู้ระหว่างตำรวจและฆาตกรโรคจิตที่พยายามจะหาทางให้ได้ที่จะออกจากสถานที่แห่งนี้ครับ M. Night เนี่ยเขาเป็นผู้กำกับจอมหักมุมของวงการแปลว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันจะมีจุดหักมุมอะไรบางอย่างหรือเปล่าวะและผมจะบอกคุณวันนี้ตอนนี้เลยครับว่าจุดหักมุมของหนังเรื่องนี้ก็คือมันคือหนังดูคอนเสิร์ตครับเพราะหนังเรื่องนี้ผมงงมากแทนที่จะไปโฟกัสกับตัวละครว่าเฮ้ยกูจะหนีออกจากนี้ยังไงหนังประมาณแบบ 30% ของเรื่องอ่ะคือการที่กล้องไปถ่ายบนเวทีเว้ยและไอ้นักร้องปลอม Lady Raven แม่งร้องเพลง พวกเราทุกคน งงไหมหนังฆาตกรพยายามจะหาที่ออกแต่กล้องไปถ่ายร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงที่หนึ่งฆาตกรไปนู่นร้องเพลงที่สองร้องเพลงที่สามร้องเพลงที่สี่ผมนั่งดูอยู่ผมแบบเฮ้ยทำไมกูต้องมาดูอีนี่ร้องเพลงอ่ะคือตอนเราดูตัวอย่างเราคิดว่าเรื่องราวมันจะคือแบบว่าฆาตกรหนีไอ้ร้องเพลงเนี่ยเป็น background ไกลๆที่แบบว่าเราไม่ต้องสนใจว่ามึงจะร้องเพลงทำเหี้ยอะไรมึงก็ร้องไปดิอยากร้องก็ร้องไปเราคิดว่ามัน background แล้วเราโฟกัสกับตัวละครของพระเอกว่าเฮ้ยจะหนีได้ไงเฮ้ยจะทำยังไงให้ลูกสาวไม่รู้ว่าตัวเองเป็นฆาตกรจะหนีออกพาลูกสาวไปได้ยังไงเฮ้ยมีลูกสาวขึ้นมาเพื่อแบบว่าทำให้พระเอกไม่สามารถจะแบบหนีไปได้ตรงๆต้องสร้างเหตุการณ์นู่นนั่นนี่เงื่อนไขพระเอกโหเยอะแยะไปหมดมันทำให้เราลุ้นระทึกเราให้เราตื่นเต้นไม่กูไปแบบดูอ่ะเต้นร้องเพลงเต้นร้องเพลงเต้นร้องเพลงเชี่ยอะไรเนี่ยถึงขั้นมีจุดหนึ่งนะเว้ยที่พระเอกเหมือนว่าลูกสาวได้มีโอกาสขึ้นเวทีไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บไอเราอ่ะก็คิดว่ามันจะต้องถ่ายที่ลูกสาวแล้วก็ระหว่างนั้นอ่ะพระเอกอ่ะมันต้องไปคิดแผนการอุ้ยโอ้ยระหว่างลูกสาวกูขึ้นไปกูต้องหาทางรอดกูจะหาทางไหนที่จะรอดวะไม่ใช่นะในเรื่องแม่งไงรู้ไหมในเรื่องแม่งพระเอกยืนอยู่นี้สมมติพระเอกยืนอยู่นี้ใช่ไหมกล้องพระเอกอยู่นี้แล้วกล้องตรงนี้แล้วอีกประมาณ 80% ของจอเนี่ยคือจอที่ถ่ายคอนเสิร์ตบนเวทีแปลว่าเราดูยืนพระเอกยืนคิดเนี่ยระหว่างดูพระเอกยืนคิดเนี่ยกูยังต้องดูอีนักร้องปลอม Lady Raven เนี่ยร้องเพลงอยู่บนเวทีอีกด้วยผมดูผมแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงทำแบบนี้ทำไมวะเนี่ยมึงทำโชว์ 30% อีนี่ทำไมวะเนี่ยแล้วพอตอนหนังจบเนี่ยผมก็ถึงบางอ้อครับถึงบางอ้อว่าอี Lady Raven เนี่ยคนที่เล่น Lady Raven คือใครรู้ไหมฮะลูกสาวพี่เอ็มไนท์เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่หนังฆาตกรพยายามจะออกจากงานคอนเสิร์ตนะฮะ คือพี่เอ็มไนท์อยากให้ลูกขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตแล้วให้เราดู เหมือนกับว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยลูกกูร้องเพลงเก่ง กูอยากให้ลูกกูมีฉากร้องเพลง เอามึงดูลูกกูร้องเพลง ลูกกูเป็นซูเปอร์สตาร์คนกรี๊ดนะ น้องกูร้องเพลงเต้นเล่นเปียโนเต้นเต้นเต้นเฮ้ยได้เหรอพี่ พี่ทำอย่างนี้ได้เหรอพี่ ผมแบบ ไอ้เหี้ยพี่แม่งเอาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วผมบอกทุกคนนะ คุณจะไปคิดว่าเอ้ยเขาร้องเพลงจบปุ๊บปั๊บอาจจะหมดบทบาทไม่ใช่นะครับ อีนี่เลดี้เลเวนเนี่ยเด่นมาก เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องเลยที่เด่นมาก คือดูผมแบบเชี่ยพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอ คือตอนดูอ่ะผมไม่รู้นะว่าเป็น แต่ผมมาสงสัยอยู่ว่ามันทำไมวะทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้วะ คือเราดูเราก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นดีมาก มันควรจะเป็นคนบางคนที่แบบเรารู้สึกโอ้โหมันต้องมีออร่า มันต้องเล่นดี มันต้องมหัศจรรย์ มันต้องเป็นคนที่เจ๋งมากๆ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละคร background แล้วไง ตอนแรกเราคิดเป็น background ร้องเลย คือมันต้องเด่นมากๆ พอดูหนังจบอย่างที่บอก อ๋อรู้ว่าเป็นลูก พอรู้เป็นลูกแล้วผมรู้สึกแบบผิดหวังอ่ะ คือผิดหวังจริงๆว่ามันเหมือนแค่แบบกูอยากให้ลูกกูเล่นหนัง กูอยากให้ลูกกูได้แบบขึ้นโชว์เสียงร้องเพลง กูอยากให้ลูกกูได้แบบมีโอกาสอยู่บนจอหนังเยอะๆ เท่านั้นเลย คือผมรู้สึกว่านี่คือหนังที่ทำมาเพื่อเป็นแบบนั้นแล้ว ไอ้ part ฆาตกรอ่ะ เหมือนเป็นเรื่องรองเว้ย เหมือนเป็นเรื่องรองเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ฆาตกรในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันต้องโชว์ความเจ๋ง มันต้องโชว์ความแบบไหวพริบเพื่อเอาตัวรอดจากสถานที่แห่งนี้แน่นอน มันต้องมีอะไรมากกว่าที่เราดูในตัวอย่าง ไม่มีนะ ไอการเอาตัวรอดในความเจ๋งที่มันทำอะไรแปลกๆ เพื่อเอาตัวรอดในไอสนามกีฬาที่มันสนามที่ดูคอนเสิร์ตอะแม่งมีเท่ากับในตัวอย่างนั่นแหละ ถ้าคุณเห็นว่ามันทำอะไรในตัวอย่าง มันทำแบบนั้นแหละครับ มันทำแบบนั้นเลย มันทำแค่นั้นด้วย มันทำแค่นั้นเลย ไอ้ที่เรารู้สึกโอ้โหมันต้องแบบโหดร้ายเชื่อมจิตอะไรประหลาดประหลาดแน่นอน มันต้องแบบโชว์ความเก๋า ตรงนี้ดักทางตรงนี้ต้องแบบมีความแบบโชว์เก๋าโชว์เนี่ย หรือว่าแม้แต่ว่าแบบอารมณ์ประเภทแบบว่า พอเจอหน้าคนแล้วยิ้มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพอแบบว่า พอไม่มีคนปุ๊บแล้วทำแบบสีหน้าในเชิงของการแสดงที่แบบเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันทีอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าโอ้โหมันต้องเยอะมันต้องถึงมันต้องแบบวาคินฟินิกโจ๊กเกอร์อะไรประมาณเนี้ยเรารู้สึกมันต้องเป็น feeling นั้นหรือแบบ criminal mastermind อะไรแบบนั้นแบบฉลาดมากๆ no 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 เลยมัน ก็ก็แก๊กแก๊กก็ก็แก๊กแก๊กแบบมันไม่ได้ฉลาดมันไม่ได้เก่งเหมือนก็แบบทูทูไทยไทยไปเรื่อยๆทูทูไทยไทยไปเรื่อยๆอ่ะเราไม่รู้สึกว่าตัวละครนี้มันเก่ง ตัวละครนี้มันน่ากลัวแล้วก็ดูอ่ะมึงจะเอาตัวรอดยังไงมึงเอาตัวรอดยังไง พอไอ้ part ความเป็นพ่อที่ดีของมันอ่ะเริ่มหดหายแล้วก็มี part ของความเป็นฆาตกรมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแทนที่เราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าตื่นเต้นเว้ยโอ้โหมึงไม่ต้องห่วงลูกสาวมึงแล้วมึงเป็นฆาตกรได้เต็มที่มึงโชว์ด้านมืดออกมาได้เต็มที่ เราคิดว่าหนังมันจะต้องสนุกขึ้นไม่ผมรู้สึกว่าหนังมันดันจืดลงไปด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเงื่อนไขในการทำของตัวละครมันน้อยลงไป เพราะฉะนั้นการแสดงในความเป็นคนชั่วร้ายที่ควรต้องแบกหนังในช่วงท้าย no ไม่มี จืดๆกลายเป็นหนังฆาตกรที่ฆาตกรก็ไม่ได้ร้ายอะไรเป็นหนังฆาตกรที่ฆาตกรก็ไม่ได้มีกลเม็ดแพรวพราวอะไรถูๆถ่ายๆไปตั้งแต่ต้นจนจบการไล่ล่าของตำรวจก็ไม่ได้โอ้โหฉลาดเฉลิดอะไรก็ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือนกันงานสร้างก็ไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่อลังการถ่ายสถานที่เดียวถ่ายที่ไอคอนเสิร์ตนั่นคอนเสิร์ตแล้วก็ถ่ายในถนนขับรถกันนิดหน่อยมีบ้านอยู่นิดหน่อยเห็นบ้านอยู่นิดหน่อยแล้วก็ไม่โอ้โหแบบเอาคุณสยมภูจาก Call Me by Your Name ไปถ่ายไอเราก็คิดโอ้โหงานภาพมันต้องแบบสุดยอดมากๆธรรมดามากคือไม่ได้แย่นะทุกคนมันไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันธรรมดามากอาจจะด้วย lighting ที่แบบว่าไม่ได้จัด lighting เยอะเป็น lighting แบบ lighting ในแบบสนามกีฬา lighting สนามกีฬาเห็นไฟสว่างไม่ได้มีโอ้โหตรงนี้มุมมืดตรงนี้สว่างคือสว่างรอบเลยจริงมันคงสถานที่จริงแล้วคงจัด lighting ยากบางผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือทุกอย่างมันดูแบบธรรมดาทุกอย่างมันดูไม่สำคัญทุกอย่างมันดูเรื่อยๆยกเว้นอย่างเดียว คือคอนเสิร์ตร้องเพลงร้องเพลงอ่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าร้องเพลงอ่ะเต้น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 เล่นเปียโนเล่นเปียโนอ่ะเต้นเต้นเต้นกับลูกสาวเต้นเต้นเต้นพระเอกยืนดูอ่ะเต้นเต้นเต้นผมแบบ หรือจริงๆ TRAP เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงพระเอกก็ได้นะ TRAP ที่ว่าในเรื่องเนี่ยอาจจะหมายถึงคนดูที่แบบไปนั่งปุ๊บแล้วเอ้านี่กูติดกับพี่เอ็มไนท์นี่กูติดกับพี่เอ็มไนท์มาดูลูกสาวร้องเพลงติดกับพี่เอ็มไนท์มาดูเป็นหนังของลูกสาวเขาได้แสดงหนังเยอะๆครั้งแรกได้แสดงเยอะๆครั้งแรกก็ได้นะคือผมดูจบแล้วผมพูดกับทุกคนตรงๆว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่ลูกสาวเขาอะผมจะรีวิวอีกอย่างนะผมจะรีวิวว่าโอ๊ยมัน cast นักแสดงคนนี้ผิดนะนู่นนั่นนี่แต่พอเป็นลูกสาวเราก็ต้องพูดกันตามตรงว่าพี่ผลาญเงินวอร์เนอร์เพื่อจะมาทำให้ลูกสาวพี่โดดเด่นเด่นดังในหนังเรื่องนี้หรอครับเนี่ยเพราะอย่างอื่นพี่ไม่เอาเลยอย่างอื่นธรรมดามากอย่าคิดว่าแบบคุณไปคิดว่าเฮ้ยเขาเคยทำ Split ที่มันแบบว่ามีความลึกลับความน่ากลัวความแบบลุ้นระทึกไม่ใช่ด้วยนะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ Split นะคุณเห็นว่า Split โอ้โหมีชายทากความลับดำมืดต่างๆน่ากลัวต่างๆการแสดง acting แบบ Split ต่างๆเรื่องนี้คือเหมือนตัดทิ้งแล้วโฟกัสอยู่กับร้องเพลงจริงๆจริงๆใครไม่เชื่อไปดูนะอยากโอเคเวอร์มึงเวอร์แล้วไอ้ดีมตีลังกามึงเวอร์แล้วไปดูครับไปดูด้วยตัวเองแล้วคุณจะถามว่ามึงจะร้องเพลงสมเหี้ยอะไรเยอะแยะครับเนี่ยจริงๆผมว่าแม่งประหลาดแม่งประหลาดมากว่าแบบจะดันลูกสาวเราไม่ว่าแต่มันต้องเป็นแบบให้มันพอดีอ่ะอันเนี้ยผมว่าเยอะเกินไปแล้วก็การแสดงน้องเขาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นกลายเป็นว่ามันกลายเป็นหนังที่แบบมันน่าผิดหวังแล้วมันก็น่าเสียใจที่โอ้โหมันไม่ใช่เลยอ่ะมันไม่ใช่แม้แต่เศษเสี้ยวของ Split มันกลายเป็นแบบหนังทูๆไทยๆแล้วก็ไม่ได้โฟกัสกับอะไรเลยเหมือนทำขายลูกสาวทำเอาลูกสาวเล่นร้องเพลงแล้วลูกสาวไปฝึกเต้นอยากเต้นลูกอยากเป็น นักร้องอยากฝึกเต้นอยากร้องเพลงอยากเล่นเปียโนใช่ไหมแม่งมีฉากหนึ่งนะประหลาดมากไอ้เหี้ยตอนสุดท้ายใกล้ๆสุดท้าย มีฉากตัวละครเล่นเปียโนเว้ย แบบแล้วเปียโนแล้วร้องเพลงไปด้วยไอ้เราคิดอ๋อแม่งคงแบบว่าไม่ได้เน้นร้องนิดเดียวเดี๋ยวมันต้องไป move on ไปทำอย่างอื่นอาจจะตัดไปอย่างอื่นไม่แม้แต่ในช่วงท้ายที่แบบโหเหตุการณ์มันแบบซีเรียสจริงจังต้องหยุดพักมานั่งเล่นร้องเพลงเปียโน นาสองหน้าผมแบบเฮ้ย <laughs> ผมเฮ้ยคือหนังที่ผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลอดทั้งเรื่องคือเฮ้ยแล้วเก็บไว้ในใจว่า แม่งต้องมีอะไรอีกคนนี้มันต้องเป็นอะไรสักอย่างแต่พอขึ้นชื่อเครดิตก็อ๋อ หนังเรื่องนี้ผมทำเพื่อลูกสาวเอ้ยหรือไม่แน่จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้คือในเรื่องเนี่ยพ่อเป็นฆาตกรโรคจิตลูกเป็นลูกสาวแล้วเอาตัวเองไปเข้าความเสี่ยงเพื่อให้ลูกสาวได้ไปดูคอนเสิร์ตไม่แน่เอ็มไนท์เขาอาจจะบอกว่าจริงๆหนังเรื่องนี้คือหนังที่ผมแสดงความรักต่อลูกสาวของผมไงเหมือนกันที่ฆาตกรโรคจิตพาไปดูคอนเสิร์ตผมเหมือนกันผมรักลูกสาวผมอยากปั้นลูกสาวผม ผมทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเลยแล้วหลอกทุกคนวางกับดักทุกคนว่ามันคือหนังฆาตกรหนีออกจากคอนเสิร์ตแต่จริงๆแล้วคือผมอยากให้ลูกสาวผมร้องเพลงผมอยากให้ลูกสาวผมแสดงผมอยากให้ลูกสาวผมฝึกเต้นบนเวทีเพราะฉะนั้นพวกคุณต่างหากที่โดนหลอกให้มาติดกับที่ที่แห่งนี้และนี่คือภาพยนตร์ที่ชื่อว่า TRAP ครับใครดูมาแล้วนะครับคิดเห็นตรงเห็นต่างยังไงลองบอกกันมาได้นะผมหลอนไปคนเดียวหรือเปล่าว่าอีเลเว่นนี่มันบทมันเยอะเกินหน้าเกินตาเพราะเป็นลูกสาวหรือเฮ้ยจริงพี่ไม่บทมันน้อยพี่พูดผิดลองแย้งลองบอกกันมาได้นะลองบอกกันมาได้ว่าผมเองอาจจะหลอนไปเองก็ได้นะลองบอกลองพูดคุยกันมาได้ในคอมเมนต์หรือว่าในช่องแชทนะครับคุณเคิร์ฟบอกเอ็มไนท์หลอกค่ายมาทำหนังโปรโมทลูกตัวเอง555นะคุณแมทบอกโปรโมทแปลกหักมุมแบบหักจริงๆหักจริงๆพอดูไปสักพักแล้วเอ๊ะแปลกๆแต่พอแบบมาเฉลยใน การเฉลยของเขาคือการขึ้นเครดิตแล้วผมเห็นชื่อปุ๊บผมเห็นชื่อผมยังไม่มั่นใจนะผมไป search ใน IMDb ก่อนว่า มันอาจจะนามสกุลคล้ายกันเราก็ไม่รู้ว่า คนเชื้อสายอินเดียเขาอาจจะนามสกุลคล้ายกันพอไป search ปุ๊บดูชื่อปุ๊บ Daughter of M. Night กูแบบ ชัดเลยไอสัตว์หนังโปรโมทลูกสาวไอเวนนะ